ชิมกันเลย ค่ะเพื่อนๆเราก็มาทำ เราก็จะมาทำผัด ผัดเผ็ดปลานิลนะคะ เพราะว่า ทาง แถวบ้านแถวอีสานนะคะปลานิลจะเยอะมากนะคะ ปลานิลเยอะ นี่เราก็จะ นอกจากปลานิลจะทำเผาเผาหรือทอดอะไรได้แล้วก็ ยังผัดเผ็ดได้ด้วยแล้วแต่เราอยากชอบนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ บางทีเราเบื่อกันต้มกันนึ่งกัน ทอดเราก็จะมา ทำผัดเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดเครื่องแกงกันก่อนนะคะ เอ้ายังไม่ออกแล้ว ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ ที่บ้านจะไม่กินเครื่องแกงเยอะนะ ผัดเผ็ดเราสามารถใส่ผักแล้วแต่ตามใจชอบเราเลย ไม่เอาค่ะลูก หมอก หมอกวุ่นวายกับแม่อีกแล้ว เติมน้ำนะคะ หมอกอย่าวุ่นวายกับแม่ เดี๋ยวเรามาปรุงรสนะคะ เราจะไม่เอาเค็มเอาหวานเอา เอามันนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็จะอย่างว่าล่ะค่ะ เผ็ดเราก็จะไม่เอานะคะ นี่เราใส่น้อยนะคะ ผักสุกยากเราใส่ผักก่อนนะคะ เราเพิ่มผักได้นะคะ ผัดเผ็ดนะคะ ผักนี้จะสุกยากแล้วก็ใส่ผักไปก่อนนะคะ ปลาเราจะมาใส่ที่หลังนะคะ ตอนนี้เราจะมาใส่ที่หลังเพราะจะสุกง่ายกว่าผักประเภทนี้นะคะ เราเพิ่มได้แล้วเพิ่มผักได้เราอยากกินอะไรเราก็ผัดลงไปนะคะ เราก็มาใส่ปลาลงไปทีหลังนะคะ ถ้ารู้สึกน้ำน้อยเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้ balance กับ เนื้อปลานะคะ เราจะไม่ ไปกระทบกระเทือนเนื้อปลามากมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาวนะคะ จัดเนื้อปลา